สวัสดีครับ ผมนโรจน์นะครับก็อยู่ที่ร้านอุปกรณ์ตกปลานโรจน์นะ วันนี้ <coughs> จะเอาคันหลุดจำนำนะครับ กับคันมือสองที่ลูกค้ามา turn เปลี่ยนนะ มาบอกให้ฟังคร่าวๆว่ามีรุ่นไหนบ้างแล้วกันนะ เพราะว่า detail มันเยอะมาก ถ้าเป็นเรื่องคันเบ็ดมันไม่เหมือนรอกนะครับ ส่วนท่านที่สนใจตัวไหนก็ inbox เข้ามาถามมาแล้วกันนะครับ ว่าประมาณไหนอะไรยังไงนะเดี๋ยวผมจะบอกครับว่ามีคันอะไรบ้างเริ่มต้นจากคันแรกเลยเอายาวๆก่อน อันนี้มันเป็นคัน cast นะครับเป็นคัน cast weight หนักๆเลยของ Pioneer นะครับ ตัวนี้รุ่น GT Warrior นะฮะ GT Warrior เป็น PE 8ตัวน่ะเนี่ยความยาวตั้งเท่าไหร่ตัวนี้รู้สึกจะเป็น8ฟุตกับ3นิ้วนะ สภาพยังกิ๊บๆอยู่เลยนะฮะนี่ฮะเป็น spinning นะ GT Warrior ที่ต่อโคนแบบนี้ นี่เอา cast กับป๊อปนะฮะพวกนี้นะฮะหลัก cast นะฮะต้องใช้อย่างนี้นะ มันยาวพูดซะก่อน โอ้โหยาวจริง8ฟุต3นิ้วนะความยาวต่อลงมาอันนี้เป็นสองท่อนต่อกลางนะครับสองท่อนต่อกลางนี้และซิงคอมเซียนสวายนะครับสำหรับสวายแข่งอะไรพวกนี้นะและซิงคอมตัวนี้ความยาวรู้สึกจะเป็น weight 15 30นะ ความยาว8ฟุตนะครับ8ฟุตนะ spinning นะ อันนี้ก็หลุดจำนำมา Racing Com นะครับ หายากแล้วนะทุกวันนี้นะ Racing Com ขนาดยาวๆอีกนี่พวก Over Seven Over Seven ตัวนี้จะเป็นเทมูจินยืดได้หดได้เคยเห็นป่ะแบบนะ bait casting จาก Evergreen นะฮะเทมูจินนะฮะกล้องเห็นไหมต้องเข้ามาอย่างนี้นะนะเทมูจินตัวนี้นะฮะ7ฟุต11นิ้วนะครับ weight 10 20ยืดได้หดได้แบบนี้นะเท่ไปเลยนะยืดเลยก่อนนะก็บอกคร่าวๆนะ ไม่ได้บอกราคาอะไรเท่าไหร่ให้รู้ว่ามีอะไรบ้างแล้วกัน ตัวนี้เป็น Fenwick นะครับ Fenwick ตัวนี้ weight ชโดนะฮะนี่ Fenwick ตัวนี้ weight ชโดนะ7ฟุต2นะครับ แต่เขาลงไปแค่10 17นะ แต่จริงๆแล้วสุดยอดเลย แข็ง ตัวนี้เป็นไกด์ทองด้วยนะไกด์พวกนี้สีทอง นี่นะครับ อะไรอีก พยายามจะเอายาวๆมาพูดก่อน นี่คันอะไรเนี่ย ตกปลาหมึกวะนะคันตกปลาหมึกราคาไม่แพงนะครับ ร้านโรจน์พอมีหลุดๆมาอยู่นะฮะ ตัวนี้ของอะไรเนี่ยทีก้าอะไรสักอย่างนะ ของใหม่อยู่ประมาณ 3-4 พัน ของมือสองก็ ดูราคาหลุดจำไม่ได้แล้ว FC Monster Babylon Spinning ตีปอมนะ6 ฟุต 5 weight 6-18นะครับฟูจินี่ FC Monster สภาพดีนะครับ FC Babylon โอ้เบาดีว่ะไอ้รุ่นนี้ไม่ชอบกัดอีกทีอันนี้ก็เป็นอย่างนี้สองท่อนต่อกลางใช่ไหมนี่นะครับ แล้วก็เบส 10 20 6 ฟุต 6มาตรฐานเลยเรียกว่าคันอะไรนูโวทูอิเล็กต้าใช่ป่ะอิเล็กต้านูโวเอ็กคอร์นะเอ็กคอร์ทั้งคันเลย คันพวกนี้สวยแต่ไม่แพงหรอกนี่นะดูนี่โอ้โหเนี่ยหล่อเหลาหล่อเหลาเอาการอันนี้พวกตีปลอมนะพวกตีปลอมตัวนี้คันปาล์ม คันปาล์ม UL นะคันปาล์ม UL รุ่น Galaxy นะครับตัวนี้จะเป็น7 ฟุตนะฮะเบสรู้สึกจะเป็นสี่เท่าไหร่วะ 1.5-4 ด้ามก๊อกแบบนี้นะฮะพวกนี้เป็นหมื่นนะพวกนี้เป็นหมื่นแล้วนะนี่ Galaxy ปาล์มแล้วก็อันนี้จะเป็นไดโกะนะคันไดโกะเวชโดนะฮะ12 20นะคันไดโกะหล่อๆเลย12 20นะแล้วผมบอกเอาน้องโรจน์ทำไมไม่บอกราคาจำไม่ได้ผมต้องดูบัญชีหมดแล้วพวกนี้ที่ของหลุดนะทักมาแล้วกันเป็นตัวๆไปว่าอยากได้อะไรนะตามภาพที่เห็นนะอ่ะอันนี้ก็คันที่น้องโรจน์ทำคลิปบ่อยๆนะฮะ Triple X ของเรียวบีนะหล่อมากตัวนี้นะครับเบสก็ไม่ได้รุนแรงเร็วร้ายอะไรนะตัวนี้เป็นตัวหนังสือเดี๋ยวที่เขาเขียนเล็กๆนะเวท86นะฮะความยาวก็ 6 เมตร 90อะ 1 เมตร 90ขนาด6ฟุต 6 3 18อีก10เซน นะ ประมาณ6ฟุต5 6ฟุต6ประมาณนี้นะ นะฮะท่อนเดียวเนี่ยตรงนี้ที่ว่า ตำรวจเอาเบอร์ของใหม่ไปใช้มาเลย มันก็เลยมันเลอะๆดำๆหน่อย เรียวบี เอาว่าคันอันนี้ Evolution ตัวนี้20,000กว่าบาทนะฮะ ที่20,000กว่าบาท หลุดจำนำมาประมาณหมื่นปลายๆ ใครอยากได้ นะฮะคันนุ่มๆนะฮะตกปลาทะเลนะฮะ นะครับไกด์ไทเทเนียมนะฮะ blank ไทเทเนียมคาร์บอนนะฮะ เนี่ย24,000ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็หลุดจำนำมาประมาณหมื่นปลายๆเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเบามากนะฮะ แล้วก็อันนี้มะลิมะลิ นะเรียวโกะมะลิ มะลินี่รู้จักกันอยู่แล้วล่ะ ใช่ไหม อัดบึกลงทะเล spinning สีทอง แล้วก็ อันนี้นิโตะทามุระเบส นะนิโตะทามุระ เบส นะครับ เกินช่อง นี่คัน cast ชอบเอาไปตกสวายเล่นมาคัน cast นี่ ของเมเจอร์ครับ ราคาครึ่งครึ่งหมื่น นะฮะต่อโคนด้วยนะเนี่ย นี่ นะครับ เมเจอร์ครับ คัน cast ไม่ใช่คันแคน อะไรกัน ตัวนี้ก็ อานามัน โอคุมาอานามัน นะอานามันเบสเบส นะฮะอานามันเบส อานามันเขาก็รู้สึกว่าจะต่อโคนนะ เอออานามันต่อโคนเหมือนกัน คันอัดเบิกลงทะเล เอา มา อันนี้ก็จำไม่ได้นะแพงอยู่ นะเดี๋ยวไปดูทีให้ใครอยากได้นะดูโลโก้อ่ะ นี่ครับ กิ๊กแซม นะฮะ Made in Japan นะครับตัวนี้ หล่อมากเบา มันเป็นคัน ปลาทะเลนะอย่าไปอัดบึก เนี่ย ตรงปลาทะเลมันๆเลย เวอร์ชัน2นะฮะเขาบอกว่า weight นะ ตัวนี้จะเป็น 50 ปอนด์ ใช่ไหม น้ำหนักเหยื่อ 100 ถึง 230 กรัม นะ Made in Japan แล้วตัวนี้หลุดจำนำมาเท่าไหร่ เดี๋ยวต้องไปดูบัญชี เพราะว่าคันสวยมากหล่อมาก นะก็ ฝากไว้สำหรับคันหลุดจำนำ ไม่ค่อยได้ทำหรอกแล้วหยิบมาทำนี่บางอันด้วยเห็นไหมข้างหลังเหลือเต็มเลย ไม่ได้มาพูดหมดทุกคันหรอกนะมันก็หลุดมาเป็น เขาเรียกอะไรอะ เป็นหลาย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  หลายสิบคัน แต่ที่เอามา พูดวันนี้ก็คือเหมือนกับว่า เป็นเบสที่หากันอยู่นะครับนอกนั้นก็เป็นพวกอัลตร้าไลท์เกมพวกอะไร ที่เป็นของใหม่ๆแล้วมาจำนำก็มี นะครับก็เดี๋ยวจะลง YouTube ไปให้ด้วยนะฮะแล้วก็ลงหน้าเพจไปด้วยวิดีโอนี้มันจะยาวหน่อยมันมี detail ของ weight ของอะไรส่วนราคาชอบ คันไหนก็แคปภาพนะแคปภาพมาถามนโรจน์ว่ามันกี่บาทรายละเอียดมันเป็นยังไง อะไรยังไงก็แล้วกันมันไม่เหมือนรอกอะคันเบ็ดอะ บางคนก็ถามว่าทำไมนโรจน์ไม่ลงรอกหลุดสักทีเอ้ยไม่ลงแต่รอกหลุดทำไมไม่ลงคันเบ็ดหลุดสักที เรื่องมันเยอะคันเบ็ดเรื่องมันเยอะก็เลย คนที่มาที่ร้านบ่อยๆได้เปรียบ ก็เลยได้คันหลุดถูกๆกันมาเยอะเพราะว่าเราไม่ค่อยได้ขายคันหลุดออนไลน์ นะมันต้องมานั่งพูดความยาวพูด weight พูด โอ้เยอะมากมันไม่เหมือนรอกนะโอเคก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้ากดติดตามไว้ด้วยแล้วกันสวัสดีครับ